การบวก ถ้าซื้อสับปะรดและแตงโมอย่างละผล เป็นเงินกี่บาทจ๊ะ ต้องวาดรูปแบบไหนรู้ไหมเอ่ย
อ๋อ วาดรูปการบวกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรามาดูวิธีการวาดรูปการบวกกันว่าจะต้องทำอย่างไร เริ่มจากการวาดรูปกล่องหนึ่งกล่องแทนราคาสับปะรดหนึ่งผล ราคา สามสิบแปด บาท จากนั้นวาดรูปอีกหนึ่งกล่องแทนราคาแตงโมหนึ่งผล โดยต้องวาดรูปต่อจากกล่องราคาของสับปะรดนะครับ แตงโมหนึ่งผล ราคา เจ็ดสิบหก บาท จากนั้นวาดรูปช่องสี่เหลี่ยม แสดงสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์จากรูป แล้วหาคำตอบ ประโยคสัญลักษณ์ สามสิบแปด บวก เจ็ดสิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า ลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะ
ใช่ค่ะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวห้าห้าไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะ
เด็กๆ ลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะครับ การลบ คุณครูนกฮูกคะ เราซื้อสับปะรดและแตงโมเสร็จแล้ว เราไปจ่ายเงินกันเถอะค่ะ ได้จ้า ฮ่าฮ่า ถ้าเราจ่ายเงินไปสองร้อยบาท เราจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ แล้วเราจะวาดรูปยังไง ฮ่าฮ่ารู้ไหม เอ๊ะ เราวาดรูปการลบหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ เรามาดูวิธีการวาดรูปกันว่าจะทำอย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มจากการวาดรูปกล่องหนึ่งกล่อง แทนจำนวนเงิน สองร้อย บาท ขั้นตอนที่สอง จากนั้นเรานำเงิน สองร้อย บาทที่มีอยู่ไปจ่ายค่าสับปะรดและแตงโม ทำให้เงินเราลดลง ซึ่งการลดลง เราจะต้องตัดกล่องออกไป ขั้นตอนที่สาม ดังนั้นส่วนที่เหลือคือเงินทอน ซึ่งเราจะวาดรูปช่องสี่เหลี่ยม แสดงสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์จากรูป แล้วหาคำตอบ ประโยคสัญลักษณ์ สองร้อย ลบ วงเล็บเปิด สามสิบแปด บวก เจ็ดสิบหก วงเล็บปิด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เป็นไงบ้าง ฮ่าฮ่า พอเข้าใจหรือเปล่า ใช่ค่ะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวฮ่าฮ่าจะไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะ น้องๆนักเรียนก็ฝึกทำแบบฝึกหัดตามคุณครูนกฮูกดูนะคะ